สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ โค้งสุดท้ายก่อนหวยออก แห่ขอพรแม่สร้อย เสี่ยงโชคล้วงไหลุ้นโชค เลขเด็ด สาม ตัว เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกห้า ผู้สื่อข่าวจังหวัดปราจีนบุรีรายงานว่า ใกล้วันหวยออกงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน หกห้า ชาวบ้านต่างพากันมาหาเลขเด็ด บริเวณริมถนนสาย สามศูนย์สี่ ขาเข้ากบินทร์บุรี ตรงจุดกลับรถกบินทร์บุรีเคน ซึ่งเป็นร้านขายยางปัดน้ำฝน และตรวจสอบพบว่ามีต้นอ้อยช้าง กลางต้นนั้นมีจอมปลวกขึ้น ซึ่งเรียกกันว่าแม่สร้อย และมีคนนำมงกุฎมาประดับเป็นพลอยสีแดง และผ้าสามสีผูกไว้ ยิ่งใกล้วันหวยออกก็มักจะมีประชาชนมากราบไหว้เพื่อขอโชคลาภกันตลอดทั้งวัน จนทำให้ทางด้านหน้ามีเครื่องเซ่นไหว้เช่นน้ำหวานน้ำแดง น้ำมะพร้าวอ่อนเป็นจำนวนมาก จากการตรวจสอบผู้ที่มากราบไหว้ได้กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าได้โชคลาภจากแม่สร้อยกันมาหลายงวดแล้ว และงวดที่แล้วบางคนก็ได้เลข สามสอง ซึ่งก็เป็นเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่ง และจากการตรวจสอบเลขปิงปองที่มีคนมาขอโชคลาภและล้วงไหก่อนหน้านี้ และได้วางไว้ พบว่าเป็นเลข สองเก้าสี่ ด้านหญิงสาวที่มากราบไหว้อธิษฐานขอโชคจากแม่สร้อยได้บอกว่า งวดนี้มาขอโชคลาภเหมือนงวดที่ผ่านมา ซึ่งมีโชคและจะนำชุดไทยสีเขียวมาถวาย โดยล้วงไหจับลูกปิงปองขึ้นมาวางเป็นจำนวน สาม ลูก ปรากฏเป็นเลข สองสี่สี่ สำหรับคอหวยก็อย่าลืมอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ